ตามนี้เลยนะ
ได้ค่ะบอส เดี๋ยวฉันจัดการให้นะคะ
ที่รัก ทำไมที่รักไม่รับสายเขาเลยอ่ะ
ติดคุยงานอยู่อ่ะ
งั้นที่รักโอนให้เขาสัก200,000สิคะนะ
ได้สิ โอนไปแล้วนะ
เข้าแล้วค่ะ งั้นเขาขอตัวก่อนนะ
บอสคะ บอสโอนเงินให้ภรรยาตั้ง200,000โดยที่ไม่ถามเธอเลยเหรอคะว่าเธอเอาไปทำอะไร
ภรรยาผมอ่ะ เขาคงจะไปเห็นกระเป๋าหรือเสื้อผ้าอะไรที่เขาชอบแหละ เขาคบกับผมตั้งแต่ยังไม่มีอะไร ตอนเนี้ยฐานะผมก็ดีขึ้น เขาอยากได้อะไร ผมก็ซื้อให้หมดแหละ
แหม บอสนี่รักภรรยาของบอสมากเลยนะคะเนี่ย
ไปทำงานได้แล้ว
ค่ะ
นี่โชค พวกมึงก็แต่งงานกันมานานแล้วนะเว้ย ทำไมเมียแกยังไปหาคนอื่นอีกวะ
คุณอยู่ไหนเหรอ
พอดี ก็ออกมาช้อปปิ้งกับเพื่อนไงคะ คุณมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีอะไร อย่ากลับบ้านดึกล่ะ
เขาบอกผมแล้วว่าเขาอ่ะไม่ได้รักสามีเขาหรอก ที่เขาอยู่กินกันทุกวันเนี้ยก็เพราะเงินของสามีเขาแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเขาหลอกเงินก้อนสุดท้ายนี้มาได้นะ เขาก็ย้ายมาอยู่กับผมละ
คุณ วันนี้ฉันเดินทั้งวันเลยอ่ะ เมื่อยไปหมดแล้ว ไม่ได้เตรียมอาหารให้คุณด้วยนะ ถ้าคุณหิวอ่ะ คุณก็สั่งอะไรกินเองเลย
ถ้าตานี้ชนะ คุณจะตอบแทนผมยังไงดีล่ะ
อย่าสิคุณ อย่าแกล้งฉันแบบนี้สิ
เล่นเกมกับใครเหรอ ดูมีความสุขเชียว
กับเพื่อนนะคะ
แอน
คะ
เราแต่งงานกันมาตั้งนาน ผมไม่ดีกับคุณหรอ
ก็ไม่นี่คะ คุณดีกับฉันจะตาย
แล้ว คุณมีอะไรที่ไม่ได้บอกผมหรือเปล่า
ถ้าฉันบอกคุณไปแล้ว คุณจะให้อภัยฉันไหมคะ
คุณบอกมาเถอะ ผมขอแค่ คุณพูดความจริงออกมาก็พอ
คือ วันนี้ฉันไม่เห็นกระเป๋าคอลเลกชันใหม่มาคุณ2 ใบมันสวยมากเลยนะ คุณซื้อให้ฉันหน่อยนะ นะไม่กี่บาทเอง ถ้าคุณไม่ซื้อให้ฉัน ฉันโกรธจริงๆนะ
ต่อจากนี้ ผมคงให้อะไรกับคุณไม่ได้อีกแล้วแหละ ผมให้โอกาสคุณแล้ว แต่คุณไม่คว้าเอาไว้เอง
อยู่ดีๆคุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ
ผมทำงานเหน็ดเหนื่อยทุกวัน เพื่อให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่คุณกลับไปเลี้ยงผู้ชาย มีชู้แบบนั้น คุณมันเล่นกับความรู้สึกผม เพื่อหลอกเงินจากผมไป คุณมันเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักพอ
อะไรของคุณ ที่รัก มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ ที่รักฟังเขาอธิบายก่อนนะคะ
จนถึงตอนนี้แล้ว คุณยังจะโกหกผมอีกเหรอ พรุ่งนี้ ผมจะให้ทนายผมเอาใบหย่ามาให้คุณ อย่าลืมเซ็นด้วยล่ะ หลังจากวันนี้ไป คุณจะไม่ได้อะไรจากผมอีก แม้แต่เงินบาทเดียว